ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดวังไทรนะครับอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ครับ ก็แวะผ่านมาแถวนี้ครับ ก็วัดสวยงามมากครับ นี่ครับมีวิวภูเขาเรียบร้อยครับ จุดสะพานตรงนี้ก็สวยงาม เดี๋ยวพาดูบรรยากาศที่วัดวังไทรดูนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าวัดครับ นี่ครับสวยงามครับ วัดวังไทร นี่ครับ นี่ครับ ตรงหน้าวัดก็เป็นถนนครับ นี่ครับทางเข้าวัดสวยครับ นี่ป้ายวัดสวยงาม นี่ครับ วัดวังไทรอำเภอลานสกา นครศรีธรรมราช นี่ครับระฆังสวยงามครับ นี่ครับระฆังลูกใหญ่ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศในวัดดูครับ นี่ครับ บรรยากาศในวัด สวยมากครับ ร่มรื่นธรรมชาติอากาศดี นี่หลวงปู่เอียดยานรังสีนะครับ ที่วัดวังไทร นี่ครับองค์ใหญ่มีคาถาบูชา นี่ครับป้ายหลวงปู่เอียด นี่ครับก็มีคาถาบูชาเรียบร้อยครับ ก็เป็นวัดที่ร่มรื่นและก็สวยงามมากครับ นี่ครับวิวดี จุดนี้ก็เป็นจุดหลวงพ่ออะไรเดี๋ยวไปดูครับ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ ก็ประดิษฐานอยู่ที่นี่ด้วยครับ นี่ระฆังลูกใหญ่มองไกลๆก็สวยดีครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นประตูพระรอดครับสวยครับ สวัสดีครับ จุดนี้สวยงามครับท้าวเวสสุวรรณ นี่ครับ ก็ขอพรบนบานได้ครับ นะครับสวยงามอุโบสถ วัดวังไทร ลานสกาครับ นครศรีธรรมราช ก็เป็นวัดที่ร่มรื่น ตรงนี้ก็เป็นพระนอน
ไม่ก็รับภารกิจในการดูแล พี่น้องประชาชนทุกวัย
นี่ครับท้าวเวสสุวรรณ
กิจกรรมที่เราทำได้เราอยากทำ แต่ว่าด้วยกำลังที่มันน้อย ตอนนี้หน้าคน หน้าคือ เรามีโอกาสเราต้องเอาเลย กำลังที่จะทำเลย แต่ว่า